เดินเส้นจิตมาเลยไม่เจ็บไม่เจ็บพี่โบ๊ทตัดเลยตัดเลยตัดเลย
ตัดอยู่ตัดอยู่
เดินมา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 แป๊บปัดหน่อยแป๊บปัดหน่อย
ปัดแล้วปัดแล้ว
เดินขวามาเดินขวามาเดินขวามาเดินเส้นจิตมาไม่ต้องกลัวนะเดินเส้นจิตมาเพื่อนเดินเส้นจิตมา
แถบอยู่ไหนพี่
ข้ามมันอย่างเดียวไม่ไม่ไม่ต้องสนใจการเดียนข้ามอย่างเดียวข้ามอย่างเดียวเดินมาเดินขวาเดินขวา
ผมแตก
เดินขวามาตายเติมมาตายเติมมาเดินขวาเดินเส้นจิตมาเดินมาเสกไอ้ดงเสกไอ้ดงไอ้ไอ้ซัมติงเน้นเน้นหน่อยเสกไอ้ดงเสกไอ้ดงไอ้แป๊บเล็กก่อนเสกไอ้ดงอ่ะเน้นเสกไอ้ดงหน่อยเสกไอ้ดง
พี่หลังตายพี่หลังตาย
เออตายแล้วดันขวามาดันขวามาเอา
ไปวิ่งหน่อย
กูกระแทกแรงให้กูกระแทกแรงให้ยืนเส้นจิตยืนเส้นจิตอย่างเดียวยืนเส้นจิตอย่างเดียวไม่ต้องไปยุ่งกับมันยืนเส้นจิตยืนตัดแรงอีกยืนเยอะยืนเยอะยืนเส้นจิตมายืนเส้นจิต
ไม่มีแรงไม่มีแรง
ยืนเส้นจิตมาไอ้บาทมึงรีบากินเลย
กินพุทธ
ยืนเส้นจิตอีกยืนเส้นจิตอีกเออ
ตายนะกูตาย
เยอะเยอะบางกูน่าจะถอยซ้ายนะสามสองหนึ่งถอยซ้ายมาหากระเดียนเรานำเรานำไม่ต้องกลัวถอยซ้ายมาเดินมาเพื่อนเดินมาถอยซ้ายมาเร็ว
เยอะมึงต่อยกันเดี๋ยวกูจะไปซ่อมเสื้อ
เข้าแรงแรงแล้วเดินมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาตั้งการเดียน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 เออ
ระวังมันต่อยการเดียนตายนะเฮียคะแนนเท่านะ
หน้าดีแล้วเตอร์เล็กขึ้นคนละหมัดคนละหมัดเตอร์เล็กในดงเตอร์เล็กในดงเตอร์เล็กในดงต่อยเตอร์เล็กก่อนในดงในดงหายเจอในดงอยู่ในดงเลยเออยืนยืนยืนถอยถอยแกตายหนึ่งแกตายหนึ่งโตมา
หลังเสหลัง
มาแกหน่อยมาแกหน่อยดิแรงไม่มีเห็นเปล่า
บีบขวาไปเอามันบีบขวามาข้ามมาย่างบีบขวามาบีบขวามา
บีแดง
บีบขวามาบีบขวามาบีบขวามาต่อยเตะไอ้ดงหน่อยต่อยเตะไอ้ดงหน่อยเตะไอ้ดงตัวนึงอ่ะเออหมดแล้วหมดแล้ว
พี่ตายพี่ตาย
ของเบ้งตัวน้ำตาลของเบ้งข้ามมาย่างข้ามมาย่าง
อยู่อยู่ในดงอยู่ดง
โยกขวาโยกขวามาไอ้ไอ้สับสับเราอยู่ขวามาอยู่ขวามาเร็วๆมาเรามาอยู่ขวามาเดินมาเดินมาทางขวามาเร็ว
เวทเวทเวทสวยสวย
เดินมาเดินมา
สวย
เวทลงไปเวทลงล่างไปเวทลงล่างไปไม่ต้องสนใจการเดียนแซนตัดเซฟเซฟการเดียนหน่อยตอมเซฟการเดียนหน่อยดีได้แล้วของเบ้งอ่ะดีได้แล้ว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 ของเบ้งอ่ะ
เฮ้ย
ดีแล้วกูแกนดงเพื่อนต่อยกูแกนหน่อยได้ไหมดงอ่ะหายหน่อยกูแกน
ตายตายแกตายใครเข้าไป
เออยืนยืนหมดแล้วไอ้เตอร์เล็กล่างเตอร์เล็กล่าง
ไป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 
มองในดงเลยมองในดง
เตอร์เล็ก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 ต่อยเตอร์เล็กก่อนเตอร์เล็ก
เสื้อดำเสื้อดำเสื้อดำเออ
เออสวยบีบขวามาบีบขวามาบีบขวาตรงเซฟนะตรงเซฟการเดียนมานะบีบขวามาเพื่อน
ขึ้นมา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 
บีบมาบีบมาบีบขวามาตกแรงตกแรง
มันไม่แรงมันไม่แรงไม่แรงมันโง่มันโง่
เจ๊เจ๊แกการเดียนเจ๊แกการเดียนเจ๊แกการเดียนไว้แกการเดียนรัวแกการเดียนรัว
ส่งมากี่หน่อยส่งมากี่หน่อย
คนละหมัดมองการเดียนคนละหมัดได้ไหมมองการเดียนก่อนการเดียนก่อนแม็กแม็กวิ่งแถบขวา
ส่งมากี่หน่อยส่งมากี่หน่อย
การเดียนเราฟรีจัดต่อยเลย
อย่าคนอย่าคนการเดียนพี่เจ๊แกการเดียนก่อนพี่เจ๊แกการเดียนอย่าคนการเดียนอย่า
แกนอยู่แกนอยู่แกน
แกนไปต่อยต่อยคนละหมัดแกนเลยก็รัว
แกเลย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 
ไหนอย่าโบดิไหนอย่าโบดิอย่าโบดิ
ตั้งมาแล้วตั้งมา
เอาการเดียนคนละหมัดเร็วๆได้การเดียนกันจะชนะแปดสิบแล้วเนี่ยคนละหมัดคนละหมัดต่อยไปเลยคนละหมัดการเดียนคนละหมัดคนละหมัดเออ
บีวิ
ไม่เซฟมันยังโง่
มึงยังไม่ตายเลยเฮีย
ดีแล้วเซอร์ดีแล้วเซอร์ดีแล้ว
ได้ป่ะเอาการเดียนกับคนละหมัดได้ป่ะไม่ได้กลับมาดงไม่ได้กลับมาดงปังกูถอยซ้ายมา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 เล่นเล่นเวลาเล่นเวลาเราชนะแล้วเล่นเวลาถอยซ้ายมาถอยซ้ายไว้แลนแลนรับได้แล้วถอยมาเพื่อนถอยมาตรงการเดียนเราถอยมาตรงการเดียนเราถอยมาตรงการเดียนเราถอยถอยมาหลังการเดียนเราเซฟไอ้เซฟการเดียนไว้หน่อยตรงยืนเส้นจิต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 
ผมตาย
ลงมาเอาการเดียนลองเอาการเดียนมันถงการเดียนเห็นเปล่า
ตัดแลนหน่อยตัดแลนหน่อยเข้าไปแกนหน่อยพี่เจ๊เข้าไปแกนหน่อยบักกี้หน่อยบักกี้อยู่ไหนบักกี้อ่ะรีบักกี้ทีนึงเพื่อนรีบักกี้ทีนึงตัดแลนการเดียนหน่อยเซฟหน่อยเซฟหน่อยเซฟการเดียนหน่อยผมเบ้งนิดแล้วผมเบ้งอ่ะเอาผมผมเบ้งก่อนหมัดนึง
ตัดให้อยู่ตัดให้อยู่
แล้วผมเบ้งอ่ะ
ใส่ใส่
ตัดให้อยู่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 
แกนในดงมาอยู่
แข็งแข็งแข็ง
มันไม่มีแรงเลย
โยกขวามาตั้งบนหัวมันดิยืนทางซ้ายไม่ได้ยินเหรอ
มันไม่มีแรงเลยเว้ยลงมา
เซฟการเดียนไว้คนนึง
ผมแข็งผมแข็งเซฟไม่ได้เซฟไม่ได้ผมแข็ง
ต่อยให้หน่อยของเบ้งเออสวยของเบ้งตายเซฟเซฟเซฟการเดียนหายหมดแล้วฟังกูด้านขวามาที่ด้านขวามา
แกนไปแกน
มาตรงเส้นจิตแล้วด้านขวามามาตรงเส้นจิตแล้วด้านขวามาเตะล่างแล้วเดินมาเดินมาเดินมาไอ้เหี้ย
เสื้อเล็กก็อยู่เสื้อเล็กก็อยู่
โยนบุ้ยหน่อยดิโยนบุ้ยหน่อยดิแลนไม่ได้แลนไม่ได้บูเจม
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
บูปั๊ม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 ไม่ใช่บูเจมไม่เหี้ยมานะหมด
บูปั๊มหลังบูปั๊มหลังหน้าไหนหน้าไหนหน้าไหนเก็บ
ไหนไว้หาไม่เจอได้แล้วได้แล้วมาไอ้บีขวามาโทษทีโทษทีโทษทีไอ้อามาตาหน่อยยังไม่ตายบีขวามาบีขวามาบีขวามาเล่นบีขวามาเล่นนาทีเดียวดีแล้วเธอเล็กเดินมาดิข้างหลัง
ให้ครบร้อยดิให้ครบร้อยดิ
เดินมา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 
ขอครูต่อยตัวนึง
เดินมาเดินมา
ต่อยตัวนึงแกนบนตัวนึงบีขวามาบีขวามาบีขวา
เยอะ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 
ตายแล้วตายแล้วตาย
ต่อยครูไว้หน่อยขายฮาเวดหน้าดงเลยต่อยครูก่อนใจเย็นหกสิบเอ็ดเออต่อยครูก่อนไม่มีมองเลยเหรอมีมองเปล่าพูดหน่อยเตโหลขายฮาเวดเนี่ยครูหัวขาวเนี่ยไม่เห็นนะเนี่ย
ไปอยู่ไปเข้า
เปลอยู่เปลอยู่มันดำมันดำ
เออตายพี่ข้าวดีแล้วถอยลงมาก่อนพี่ข้าวเวทไปพี่โบ๊ทมายัง
กำลัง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 
ถอยซ้ายมาฟังกูถอยซ้ายมาถอยซ้ายมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถอยซ้ายมาถอยไปไว้ดิเป็นมอง
มาแล้ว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 
แล้วถอยมา
บัสมาดึงไรกัน
ถอยมาใจเย็นพี่ใจเย็นผมไม่ไม่เหลือเหี้ยแล้วพี่ตัวผมอะเหลือแต่หมอยกับรอยยิ้ม
ตายตายตาย
การเดียนใส่ไปหลายหมัดแล้วนะ
ใน
ในดงขุดไว้ให้อยู่นะ
รอรอเวลารอเวลามึงฆ่าไม่ได้กี่การเดียนอะต่อยครูในดงอะ
ใส่ถ้ามัน
คนอูต่อยตายแล้วคนอู
ปั๊มหมดกดบีบิงออกไปได้
ต่อยคนอูดิต่อยคนอูดินายโบอะหยุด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 
ตายตายตาย
ตายแรงแกตายแรงแก
ตายแรงอยู่
แล้วผมไม่ดีแล้วผมไม่ดีแล้วตกแรงหมดเลย
เซฟตี้
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไม่ได้ปะ
เออชนะแล้ว
เออโอ้โหเสื้อแตกจนไม่เหลือ
ซ่อมซ่อมซ่อม
อะไร
ของปั๊มของปั๊มของ
ถ้าไนโบเข้ามาเก็บเก็บไนโบก่อนนะ
ผมเล่นอยู่พี่ไม่ต้องกลัวให้ไหนโบ
ไม่ได้อยู่แล้วมึงยืนเล่นกับมาห้าทีอ่ะเดินมาเดินเราก็แม่งเดินขวาเหมือนเดิม
มันอย่างเดียว
การเดียนเราเหมือนเดิมข้ามอย่างเดียวข้ามอย่างเดียวตั้งตั้งตั้งมาไหมมันมาไหมเดินเดินเดินไปล่อมันเดินไปล่อมันไอ้ควายนี่มันเดินไปล่อมันเดินเดินมาเดินมาเดินมาถ้าจูจูได้จูไปก่อนจูได้จูจูไปก่อนเปิดเปิดเปิดคิวไว้ได้เฮ้ยแล้วใครไปตายอ่ะ
มองหลังมองหลังมองหลัง
มองหลังดิแล้วดิแล้วเออ
มองเราไปตาย
ฮาแวดดีแล้วดีแล้วคูคูหน้า
ตาย
ถอยซ้ายมาถอยซ้ายมาเร็วเร็วถอยมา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 ล่อมันมาล่อมันมา
ดิแล้ว
ล่อมันมาเออล่อมันมาเสกหน้าตัวนึงดีแล้วอย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะขึ้นต่อยหน่อยเตียวหุยอะไรน่ะมันไม่อึดทุกตัวเออเจ๊สวยฝั่งกูเสกหน้าลำดับที่ห้านั่นน่ะ
ไม่มีแรงเลย
ฝั่งกูเดินขวามาทีนี้เดินขวามาทีนี้เดินขวามาเดินขวาเดินขวามาเดินขวามาเดินขวามา
กี่กี่กี่
เดินขวามาเดินขวามา
แตกแตกนิดหน่อย
ใครฮาแวดดีแล้วใครฮาแวดอะครูอะครูในดงไอ้ครูตรงการเดียนเรา
ตายตายตายเฮ้ยมันเล่นการเดียนเราอยู่น่ะ
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาตะโอมตัดไอ้
เซฟอยู่เซฟอยู่
การเดียนไว้เซฟการเดียนไว้ไอ้แป๊บแต่การเดียนกับแป๊บแต่การเดียนกับบีบขึ้นมาเอาค้าง
มันไม่มีบาทมันไม่มีบาท
ค้างเหรอ
ค้างมาแลนแลน
มาเลยมาเลย
มามามา
มาแล้วมาแล้ว
ต่อมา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 
ตกหลุมอากาศตกหลุมอากาศไม่ไม่ต้องกูยืนยืนยืนแค่นี้แล้วขึ้นตัดแลนไปพี่วัดเออตกมาแล้วตกมาแล้วตกมาแล้วยึดแล้วยึดแล้วไอ้ตุมาอี้ต่อยหน่อยตุมาอี้ต่อยหน่อยตุมาอี้
ไม่ได้ไม่ได้
ตุมาอี้ตุมาอี้มีดีเซฟตี้อยู่เออ
ขอบี้หน่อยขอบี้หน่อยขอบี้หน่อย
ซ้ายมาถอยซ้ายมาทีนี้ถอยซ้ายมาเร็วๆถอยซ้ายเร็ว
ไปแท็บหลังไหมไม่ไปแท็บ
ถอยซ้ายมาเร็วๆเร็วๆ
เซฟแทนอยู่เซฟแทนอยู่เซฟแทนอยู่
เกี้ยวอะไรกับว่าช้าเซฟตี้หินคนนึงรอตะโอมา
ตายนะตายนะตาย
ถอยมาเร็ว
เซฟแทนอยู่เซฟแทนอยู่
ไอฮาแวดขึ้นไปต่อยเป็นคนนึงกูแกน่ะ
ตัดแลนให้หน่อยตะโบตัดแลนให้หน่อย
ไอ้โบตายแล้วไอ้ดงอะเหลือตัวเดียว
เตะการเดียนดีแล้วเตะการเดียนดีแล้วหัวหัวเหลือง
กำลังกำลังกำลัง
ไหนหมดในดงอะไหนหมดแล้ว
มามาหมดยังตะโอมา
เหลือโป้ตัวเดียวเลยโง่
มาแล้วเดินดันขวามาทีดันขวามาเล่นดันขวามาเล่นเสกหน้าเซอร์เล็กแลนให้แล้วตรงแถบตรงแถบขุดขึ้นมาเอาขึ้นมาตรงแถบ
ไปตายไปตาย
หน้ามึงเนี่ยขุดขึ้นมากูขุดให้ก็ได้เนี่ยเอาเหี้ยต่อยมัน
เล็กแล้ว
เล็กมาเล็กมาเล็กมา
เออตั้งแค่ตรงนี้ตั้งแค่ตรงนี้เสกหน้าตัวนึงมีคอตีพี่ข้าวจูได้จูก่อนพี่ข้าวจูได้จูไปกูค้างแกว่าแรงคนหนึ่งดิ
เอาแลนอยู่แลนอยู่แลนอยู่
ดิมันหน่อยดิมันหน่อยตาย
ไอแลนไอแลนทับไว้
เอาโทษทีโทษทีโทษที
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ต้องแลนกูมาแล้วกูมาแล้วตกหลุมอากาศตกหลุมอากาศโทษทีเฮ้ยถอยซ้ายมาถอยซ้ายมาดิดแล้ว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 ไม่ร้องไม่ร้องร้องเหี้ยอะไรกันดิดแล้วถอยมาไอ้ชักถอยมากูดิดสามทีแล้ว
ตาย
ถอยซ้ายมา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 ยืนยืนตัดแลนหน่อยพี่โบ๊ทตัดแลนหน่อยเตะไอ้ดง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 
ตัดให้อยู่ตัดให้อยู่
เตะไอ้ดงเออตัดไปตัดไปเตะไอ้ดงตัวนึงต่อยให้หน่อยเตะไอ้ดงอ่ะ
ในดงอยู่ตัด
มันไม่มีแรง
เออเล็กอ่ะ
กำลังมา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 
ผมขอวิ่งหน่อย
กำลังมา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 
ตายตายตายผมตัดให้อยู่เมื่อกี้
บอลมายัง
มาแล้ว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 
วิ่งตาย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 
เลยมาเลยมาเลย
ตัดแลนเซฟการเดียนหน่อยตัดแลนเซฟการเดียนหน่อยตัดแลนเซฟการเดียนหน่อย
จะเซฟจะเซฟจะเซฟ
เฮ้ยอย่าให้การเดียนตายนะเฮียคะแนนนำเลยนะ
แซงการเดียนกับแฟมแซงการเดียนก่อนไม่มีแลนแล้วไม่มีแลนแล้วแซงการเดียนก่อนแซงการเดียนก่อนต่อยหน่อยผมเบ้งกับแลนอยู่นะหัวน้ำตาลน่ะดีที่แล้วผมเบ้งขวา
เซฟการเดียนรัวๆหน่อย
เฮ้ยใจเย็นดิ
ตกแลนหมดมันตกแลนหมดมันตกแลนหมด
เซฟอยู่เซฟอยู่เซฟอยู่
เซฟอยู่เซฟอยู่เซฟอยู่
เสื้อเล็ก
มาแล้วมาแล้ว
มันไม่มีแลนเลย
ดันขวามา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 
พี่เจไปพี่
ดันขวามาฟังกูดิดันขวามาเพื่อน
ดิทันหน่อยดิทันหน่อย
ยืนในแลนยืนในแลนดิแล้วแม็กดิแล้วดิแล้วดันขวามาแม็กกดไอ้ตามมาดันขวามาปล่อยไปเลยนายอยู่ในเส้นกิจไว้ปล่อยไปเลยดันมาเล่นเล่นไม่ไม่ต้องสนใจการเดียนมันฆ่าแม่งให้หมดเสกหน้าดีแล้วไอ้เสกลำดับที่อะไรอ่ะเอ้ยเชี่ยเชี่ยแรงไม่ออกแรงออกแป๊บแป๊บปัดทีนึงแป๊บเออสวยสวย
แข็งแข็งแข็ง
ดันขวามาไอ้เหี้ยการเดียนมันยิงกูเรื่องการเดียนยิงกู
บัสดิบัส
ไอ้การเดียนหน่อยดิวะ
มึงต่อยการเดียนนี่คนละหมัดดิพี่เจไม่ต้องแกนมีแรงพี่เจไม่ต้องแกนกลับมาพี่เจกลับมามันมีแรงมันมีแรงไอ้ฟังกูเดี๋ยวถอยซ้ายนะเว้ยถอยซ้ายนะเว้ยถอยซ้ายลากกันมาลากกันมาลากกันมาเราข้ามได้หรอกการเดียนไหนเชื่อเชื่อกูดิ
ดึงได้ทำไงปะ
ไอ้เหี้ย
ดึงสามตลอดพี่หยุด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 มึงอย่าถอยเยอะแรงอยู่นี่มึงใจเย็นดิเสกหน้าดีแล้วเสื้อเล็กอะ
ไว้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 
แล้ว
เล็กแล้วเปลวอยู่เปลวอยู่ที่เปลวอยู่เสื้อเล็กอะ
ผมเล็กแล้ว
ผมตายถอยซ้ายมาถอยซ้ายมาตรงการเดียนกูค้างอีก
เดี๋ยวรอเซตให้ก่อนโอมเดี๋ยวรอเซตให้
ปล่อยปล่อยเอบีหน่อยปล่อย
เฮ้ยมันเอามองมาต่อยการเดียนไอ้เหี้ย
เซฟก่อน
กูค้างนะกูค้างนะเล่นไปก่อนมาแล้ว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 
สามนาทีสามนาทีสู้หน่อย
เซฟหินไว้ขายฮาแวดดีแล้วขายฮาแวดขวาออกไปต่อยคนนึงเซฟหินไว้หน่อยเซฟหินไว้หน่อย
ตัดแลนแล้วตัดแลนแล้ว
เซฟอยู่
ถมการเดียนมาถมการเดียน
ไปเอา
ตัดแลนมาดิ
ตัดแลนหน่อยตัดแลนหน่อยตัดแลนหน่อยพี่ข้าวสแต็ก
ตายแล้วตาย
ตัดเลยตัดเลย
เจ๊
ไม่มีไม่มีแรง
เข้าไปแกในดงมันดิตัวพี่ยังไม่ถึงเลย
เฮ้ยมันจะหมดแล้วดงมันอ่ะ
ตัดอะไรนั่นน่ะตัดอะไรนั่น
ตายนะตายนะตายนะ
ให้เอาตัดแล้วข้าวตัดแล้วตัดแล้ว
แทนอยู่ตายแทน
ตัดตัดแลนหน่อยตัดแลนคนนึงตัดแลนคนนึงตัดแลนคนนึงตัดแลนหน่อยเออในดงอะต่อย
ดงเรา
คนเดียวดิ
การเดียน
ตัดวิหน่อยตัดวิหน่อยวิแข็งวิแข็ง
เนี่ยการเดียนเราตายไอ้สัตว์เอ้ย
การเดียนเราถูกทำลายได้ไงวะ
ถอยซ้ายมาถอยซ้ายมาก็มึงตัดแลนสองคนเลยถอยซ้ายมาที่สองตัวที่สองพี่ข้าวเวทที่หินหน่อยพี่เกตแกที่การเดียน
การเดียนมีตัวเดียวเปล่า
แกที่การเดียนไม่เป็นไรคะแนนเรานำคะแนนเรานำคะแนนเรานำ
ตัดวิ
กลับมาในดงก่อนพี่โบ๊ทใจเย็นกลับมาในดงก่อนกลับมาในดงก่อนกลับมาในดงพี่เจไปแกนตรงการเดียนไว้เซฟให้แล้วตัดแลนการเดียนหน่อยตัดแลนการเดียนหน่อยเออ
ตัดน้อยตัดน้อย
ตัดแลนได้แล้ว
ตายว่ะกูตายนะกูตายนะ
ตัดแลนหน่อยพี่ตัดแลนหน่อยแลนหน่อยแลนหน่อย
วิ่งมันตายแล้ว
ตายกูตาย
กูแลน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 
เฮ้ยดงมันเล่นฟรีจัดเลย
อยู่อยู่
ดงมันฟรีดงมันฟรีมันต่อยการเดียนฟรี
มาแล้วอย่าแลนอย่าแลนมาแล้วเฮ้ยเดินขวามาเดิน
ผมไม่ตาย
เดินขวามาตายแกดงแกดงเดินขวามาเซฟแซมแซมแซมการเดียนแล้วก่อนเซฟตีแล้วแซมการเดียนแกดงให้หมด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 ดีแล้วจันโก้ดีแล้วดีแล้วจันโก้ดีแล้ว
ไปไปไป
ล้มไปล้มไปล้ม
เสกที่หินเสกที่หินเสกที่หินไอเสกที่การเดียนเซอร์เล็กเซอร์เล็กต่อยเซอร์เล็กก่อนมันเออ
เปลอยู่เปลอยู่เปลอยู่
ดันขวามาพี่โบ๊ทกลับมาพี่โบ๊ทถ้าเด็ดแล้วกลับมากลับมากลับมาเก็บแรงให้หมดที่การเดียนแรงใครเยอะแยะไปหมดเลยวะ
แลนกูไม่มีนะ
กลับมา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 
แซนไว้แฟนแซนไว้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 
บูหมดบูหมดโยนโยนบูเจม
โยนบูให้แฟมโยนบูให้แฟม
บูเจมาเอาหลังบูเจมาเอาหลัง
เอ บีการเดียนหน่อยเอบีการเดียนหน่อยเอบีการเดียนหน่อย
สวยสวย
เอบีให้การเดียนหน่อย
เหลือกี่
ไว้ชนไว้ชนไว้ชนไว้รอไว้รอไว้
เล็กเล็กก็ต่อยไม่ตายไม่ตายก็ปล่อยปล่อยโบไว้อยู่ใน
น้ำแล้วน้ำแล้วน้ำแล้ว
ให้มันมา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 เวียนหน้าไปด้วยเวียนหน้าไปด้วยมันมา
หลังมีมองนะหลังมีมองหลังมีมอง
ให้มันมาให้มันมาพี่
เสกหลังหนึ่งเสกหลังหนึ่ง
ฟังกูนะฟังกูนะฟังกูนะรอรับนะเดี๋ยวถอยซ้ายมานะถอยซ้ายเรื่อยๆนะ
ทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีชนะอยู่แล้วเตะไอ้กูแกนหน้าไอ้ไอ้นุลูกกินมันเหมือนกันนุ
เป็นสูงเป็นสูง
ลูกกินเหมือนกัน
คนนี้ไม่ได้
หน่อยหน่อยหน่อยมีกูแกน
สเปลเซอร์เล็กอยู่สเปลเซอร์เล็กอยู่สเปลตลอด
สวยตามมาพี่เจเจล็อกแกน
เยอะเยอะ
ดินหน้าหมดแล้ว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 
ผมตายผมตาย
ตัดแล้วเออตกแวนหมดตกแวนพี่วเข้าไปตัดแล้วพี่วเข้าไปตัด
มันเอามันเอามันเอาการเดีย
แกเซฟเซฟแกตัดแล้วตัดแล้วเจ๊แกเจ๊แก
ตาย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 
เฮ้ยดำดำดำเบสหน่อยเบสหน่อยเบสกูหน่อย
มันเอาการเดียนมันเอาการเดียนแฟมแซนไว้ก่อนแฟมไว้ก่อน
เบสหน่อยเบสหน่อย
หน่อย โค้หน่อย
ปีแล้ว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 
เออที่เหลือตั้งมาที่เหลือสแกนแกนหนักๆพี่เจ๊แกนหนักๆแฟมแซนแล้วก่อน
ตายตายตายโป้งโป้ง
เซฟเซฟหน่อยเซฟหน่อยเซฟการเดียนหน่อย
เซฟอยู่เซฟอยู่เซฟอยู่ตัดแล้วเซฟอยู่เซฟอยู่เซฟ
อยู่ดิอยู่ดิมองอยู่ดิมองอยู่เยอะเยอะ
เซฟ
ตัดอยู่ตัดอยู่ตัดอยู่
ห้าวิห้าวิเข้าได้เข้าได้แป๊บนึง
ตัดอยู่
เซฟอยู่เซฟอยู่เซฟอยู่
ตายตาย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วที่หินไม่มีอะไรแล้วแกนไปแกนไปแกนหินเฮ้ยอย่ามีเสกอยู่ตัวนึงมีเสกอยู่ตัวนึงมีเสกอยู่ตัวนึง
ตาย ตายตาย
ยังมีเสกอยู่
มายังโอมายัง
มาแล้ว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 
มีเสกอยู่
จบแล้ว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 
ไม่ต้องได้โอเคสวยสวยสวย
ปิดดิปิดดิ
ปิดดิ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 